ปฏิวัติหรือเปล่าผมบอกผมไม่ได้ยุไม่เห็นมีสักคำแต่กองทัพต้องทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับประเทศแล้ว
ครับ ครับ
ไม่มีวันที่ท่านจะมา สมานฉันท์
ครับ
ไม่มีวันที่จะไปได้มวลมหาประชาชนห้าล้านเจ็ดแสนคูณสี่เข้าไปยี่สิบห้าล้านครึ่งหนึ่งของประเทศไทย
ครับ
ไม่เอาคุณนะมันต้องแหลกลานและเมื่อคุณได้อำนาจคุณก็จะปราบอย่างเดียว ไม่มีทางครับเลือดนองแผ่นดินแน่ถ้าท่านไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแปลว่า ท่าน ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่รักษาความสงบเลือดนองแผ่นดินแน่ครับสองฝ่ายแตกกันแล้วฝ่ายหนึ่งได้อำนาจรัฐดูตำรวจนะครับมันยิงแก๊สน้ำตาอย่างนี้มันไม่ได้ยิงกับคนชาติเดียวกันหรอกครับ
ครับ
ยิงอย่างบ้าคลั่งเนี่ย ยิงอย่างบ้าคลั่งเนี่ย
ตกลงว่ากองทัพเป็นกลางได้ไหมครับ หรือว่ากองทัพต้องรักษาความมั่นคงของประเทศ
คือกองทัพจะเป็นกลางเป็นซ้ายขวาหน้าหลังอะไรผมไม่ได้สนใจหรอกครับ
ครับ
แต่ว่ากองทัพต้องทำหน้าที่ตาม รัฐธรรมนูญกำหนดป้องกันประเทศและรักษาความสงบ
ครับ
ท่านรู้อยู่แล้วว่าปัญหาอะไรจะเกิดท่านไม่ต้องไปคอยอะไรครับอย่างปปชเนี่ยก็เกิดคนถามกันมากว่าศาลรัฐธรรมนูญชี้แล้วตัดสินแล้วทำไมท่านไปสอบอีกแล้วท่านไปสอบขัดกันท่านบอกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินผิด เอ้ไม่บรรลัยกันใหญ่เลย
ครับ
แล้วตกลงปปชอยู่เหนือศาลหรอวะ เนี่ยมันก็ไปใหญ่แล้วก็เล่นแร่แปรธาตุกล้านรงค์ก็ออกมาบอกว่าโอ้ยไม่ได้มันทำไม่ได้เดี๋ยวโดนร้องโดนร้องก็เสือก
ครับ ครับ
จะมาเป็นทำไมล่ะ
มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วมีการชี้นำแล้วประชาชนฟังก็ไม่มีใครเคลือบแคลงสงสัยแล้วเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญผูกพันกับทุกองค์กรครับ
เออ เออ นั่นดิครับ ผมสงสัยไอ้กระบาลล้านนี่มันมีปัญหาทั้งหมดหรือเปล่าไอ้ปึ้งคนหนึ่งกาลงนี่กับกระบาลล้านผมจ๋าลาก่อน
ครับ
bye bye มันมีอะไรกันนะครับเนี่ย
ทีนี้นักข่าวต่างประเทศหลายฉบับก็มีความเห็นตรงกันว่าระหว่างคนที่กระทำความผิดแต่ถืออำนาจรัฐ
ครับ
กับประชาชนที่ทำถูกแต่ไม่มีอำนาจรัฐอยู่ในมือ อยู่ในภาวะที่เผชิญหน้ากัน แล้วกองทัพซึ่งเป็นบทบาทสำคัญ วางตัวเป็นกลาง สถานการณ์นี้มันจะเกิดการปะทะนองเลือดไหมครับ
ถ้าท่านได้เรื่องบอกกองทัพวางตัวเป็นกลางผมก็จะบอกว่าวันนี้ประชาชนเขาถูกตำรวจยิงขนาดนี้เนี่ย
ครับ
กองทัพ ท่านต้องเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ
เป็นหน้าที่ปกติ เพราะว่าคู่กรณีคือตำรวจผู้ถืออาวุธประชาชนถืออาวุธไม่ได้
ครับ
ท่านไม่ช่วย
แต่ทางฝ่ายของเจ้าหน้าที่รัฐหรือคนที่อยู่เป็นรัฐบาลตำรวจเองก็ไปขอหมายจากศาลมาว่า คนที่กำลังนำอยู่มีหมายจับฐานกบฏ ทหารก็เลยไม่อยากจะมีข้อเกี่ยวข้องในเรื่องที่เดี๋ยวจะไปคาบเกี่ยวข้อกฎหมาย เหตุผลแบบนี้ฟังได้ไหมครับ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าการที่ออกหมายเนี่ย กฎหมายไทยบอกไว้แล้ว
ครับ
ผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้มีความผิดนะ
ถือเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ
ใช่ถือเป็นผู้บริสุทธิ์ยังไม่ได้มีความผิดจะได้ไปกลัวอะไรล่ะครับ
ครับ เพราะการที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐโดยตำรวจโดย สุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลมาบอกว่าคนนั้นก็เป็นกบฏคนช่วยก็เป็นกบฏตกลงแล้วอันนี้เป็นการตัดสินแบบศาลเตี้ยหรือว่าศาลยุติธรรม
ศาลพ่อมึงไงก็ไอหัวล้านไอ้ปึ้งเนี่ยมันพูดแบบเอาส้นตีนพูด
ครับ
มันบอกบอกว่าเนี่ยมีความผิดหมดคนในที่พักพิงหมอนักข่าวก็ถามเอาหมอผิดยังไงมีจรรยาบรรณแพทย์เอาหมอไม่ผิดก็ได้เอาโรงพยาบาลผิดไอ้ควายไอ้ควายไอ้ระยำเอ้ย
ครับ
มึงแน่กว่าศาลอีกไอ้ปึ้งมึงคำพูดของมึงเนี่ยเท่ากับหัวหน้าคณะปฏิวัติเลยหรือวะ
ครับ
มึงบอกใครผิดใครถูกได้ไอ้ควายไอ้ขี้ข้าทักษิณอยากจะฟ้องก็เอา
ตัดสิน ตัดสินแทนศาลหมดเลย
เออ
ในขณะที่ประชาชนหรือคนที่รู้กฎหมายบอกว่ากระบวนการตรงนี้มันเป็นเรื่องของความชอบธรรมของประชาชนครับ
ใช่ครับ ผมกลับชื่นชมชื่นชม มวลมหาประชาชนที่ออกมาต่อสู้และชื่นชมคุณสุเทพที่ว่าเอาตัวมาเป็นแกน
ครับ
ในการรวมทั้งหมดเขาไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
ครับ
เห็นไหมครับบนเวทีแน่นเลย เยอะแยะนกเขาก็อยู่
สี่สิบกว่าคนที่เป็นกรรมการครับ
สมศักดิ์ก็อยู่อู่เยอะแยะบอกเขามารวมหมดเขายอมเสียสละนอนกลางถนนกินกลางถนนต้องชื่นชมนะครับ
ครับ
ฝ่ายบ้านเมืองก็ยัดคดีเข้าไปยัดคดีเข้าไป
ครับ แต่ว่าการยัดคดีเหล่านี้ก็เป็นที่เคลือบแคลงว่าการใช้อำนาจรัฐโดยที่รัฐบาลขาดความชอบธรรม การออกคำสั่งทั้งหลายก็ต้องเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบธรรมไปด้วย
ถูกต้องครับ
ครับ
ออกพรบความมั่นคงโดยยังไม่มีเหตุการณ์ก็ออกพรบความมั่นคงผิดแล้ว
ครับ
แม่ตายลูกจะเหลืออะไรโถหมูหมู นะครับ
ก็เป็นเป็นว่าทางมวลมหาประชาชนก็รอที่จะเข้าคิว
ใช่ครับ
เช็คความถูกต้องของรัฐบาล
ถูกต้องครับ
แต่วันนี้รัฐบาลไม่ยอมออกเนี่ยท่านท่าน มีความเห็นยังไงครับ
ก็เป็นความจำเป็นที่พ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยนะครับเรามาประท้วงนอนกลางดินกินกลางทรายก็เพื่อจะ ไล่ระบอบทักษิณไล่ระบอบทักษิณยังไงก็ต้องให้นางปูพ้นไป
ครับ
นางปูก็ทำซื่อบื้อหนูถอยยันโอ้ยไม่รู้อะไรแล้วมาถอยยันเชียงใหม่นะก็มันไปแล้ว
ครับ ครับ
มันไม่ใช่นะครับ ทำเป็นขอความเป็นธรรมถอถอความเป็นธรรมอะไรในเมื่อคุณให้ความเป็นธรรมกับประเทศไหมประเทศแหลกลานคุณเอาเงินไปล้างผลาญคุณไปต่างประเทศคุณทำเป็นไม่รู้เรื่องแดะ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 ไปเรื่อยๆประเทศวายวอดไปเท่าไหร่
ครับ ทีนี้ประชาชนเองที่ยังสงสัยอยู่ก็คือในกรณีที่ออก มีการออกหมายจับและตำรวจเองก็พยายามมาข่มขู่พี่น้องประชาชนแต่เวลาเดียวกันคนที่ถูกคำพิพากษาแล้ว นักการเมืองเหล่านี้ก็ไปรับใช้คนดูไบตลอดเวลา ตรงนี้กลับไม่จับตรงนี้กลับไม่เอาเรื่อง ตกลงแล้วรัฐบาลที่เป็นอยู่ในเวลานี้จะเปรียบเทียบกับอะไรดีครับ
เปรียบเทียบกับอะไรไม่ได้เลยเพราะมันโหลยถ้วย
ครับ
มีที่ไหนครับไอ้ปึ้งไอ้กระบาลล้านมันบอกว่าต้องจับคุณสุเทพใครให้ที่พักพิงไม่ได้แล้วมึงไม่ใช่เหรอที่ไปกราบตีนทักษิณน่ะ
ครับ
เอาพาสปอร์ตไปให้ไอ้ควาย แล้วมึงทำไมไม่จับไอ้ปึ้งไอ้กระบาลล้านเดี๋ยวประชาชนเขาทนไม่ไหวเขาเบิร์ดกระโหลกมันคนละทีละมึงเอ้ยไอ้ปึ้งกระบาลล้านนะมึงคราวนี้เลี่ยนเลย
ครับ เขาบอกว่าอยู่ต่างประเทศเขาไม่มีอำนาจเขามีอำนาจเฉพาะในประเทศฟังได้ไหมครับ
ไม่ได้นะครับ
ครับ
เป็นเจ้าพนักงานไปเจอก็ต้องกลับมาแจ้ง ต้องมี แหม
การกระทำบางอย่างที่สื่อว่าปฏิบัติตามหน้าที่
ใช่ครับแต่ที่มันทุเรศที่สุดก็คือว่าใครที่จะได้ตำแหน่งในเมืองไทยต้องบินไปหาทักษิณทั้งหมด
ครับ
ผมแน่ใจเลยเขาใช้โรงแรม แหม
ท่านรู้จัก <laughs> ครับ
ติดทะเลติดทะเลเลยครับพักอยู่บนเขานั่งโลสไอ้นั่งอ่าไอ้นั่นครับไม้บักโอ้โหเบนซ์คันหนึ่งห้าสิบล้านลงมา
ครับ
โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล
ครับ
ปิดทั้งฟลอร์โอ้โหคิวยาวเหยียดใครขอตำแหน่งจากไปได้และข้อสำคัญก็คือ ตำรวจผู้ใหญ่ต้องไปขอตำแหน่งทุกคนแล้วจะไปจับมันได้ยังไงครับวันนี้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ได้ยังไงอยู่อย่างนี้นางปูก็ล่องลอยไปเรื่อยเพราะแม่พี่น้องแผ่วเมื่อไหร่เขาก็ล้อมปราบ
ครับ
ตายไหม
ครับวันนี้อาจารย์ธีรยุทธ์มาให้ความเห็นว่าการทำหน้าที่ของประชาชนเนี่ยมันอิ่มแล้วก็มีเสาเข็มที่แข็งแรงแต่การยอมรับจากฝ่ายกองทัพซึ่งดูแลความมั่นคงเนี่ยเขาจะเข้าใจไหมครับหรือว่าเขาจะ เห็นชอบออกมาแสดงท่าทีในการรักษาประเทศไหมครับหรือว่าหรือว่าจะรอเวลาอยู่แบบนี้
ผมว่าจำเป็นต้องออกมาแล้วครับแต่ทำไมยังไม่ออกมาตอบไม่ได้
ครับ ครับ
ครับตอบไม่ได้
เวลานี้ประชาชนก็มีการให้ความเห็นว่า ประชาชนที่ออกมาในการปฏิบัติหน้าที่คราวนี้ มากเกินความจำเป็นแล้วเหมือนกันแต่ว่าหน่วยงานเล็กๆที่จะต้องทำในเรื่องของยุทธวิธีในการเจรจาให้จบเนี่ยจบยังไงครับ
ต้องเอานางปูออกลองท่าแบบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเหนื่อยตายเพราะนางปูมันก็ร่อนไปเรื่อยๆไม่จบอะครับต้องนั้นและจะไปหวังพึ่งองค์กรอิสระปปชเหรอ ศาลตัดสินแล้วมันต้องสั่งได้ทันทีไม่ต้องสอบอย่างได้สอบไปเรื่อยเปื่อยนะครับสอบอีกสักร้อยปีอะครับคงจะได้
เพราะฉะนั้นจุดจบของเรื่องนี้ท่านมองว่ามันจะไปยังไงครับ
พ่อแม่พี่น้องจะต้อง ตาม ไล่นางปูไปเรื่อยๆอยู่ไหนไล่นั่นอยู่ไหนไล่นั่นไล่มาทุกแห่ง
ครับ ครับ ครับ
ครับ
งั้นสิ่งนี้พี่น้องประชาชนได้ฟังถึงเวลานี้ช่วงหน้ามีความเห็นอย่างไรนะครับแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ธรรมดาแล้วจะนอน ลุกลุกไม่ไหว
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีแรงแล้วก็จะปวดตรงช่วงหลังเนี่ยปวดเยอะปวดเยอะมากเลยนะแล้วก็เออแล้วก็มากินยาอยู่ประมาณสามวันข้าวปลาก็กินไม่ได้เลยนะช่วงนั้นอ่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
กินไม่ได้เลยเป็นเยอะ
ค่ะ
นอนไม่มีแรงด้วย
อืม
ค่ะ
เป็นเยอะมากแล้วก็มากินยาอยู่ประมาณสามวันลุกขึ้นได้
ค่ะ
กินข้าวได้เดินได้แต่ไม่มีแรง
ไม่มี
ไม่มี
ลุกขึ้น
แรงกิน
แรง
นอนเออนอนอย่างเดียว
ไม่ได้นอนอย่างเดียว
อ๋อ
เออตอนเนี้ยรู้
รู้แล้ว
อ่า
เป็น
ว่า
รู้ว่าเป็นเป็นเยอะมากเลย
อะไรคะ
เป็นเกี่ยวกับอะไรอะคะ
เออไต ตับอะไรเงี้ย
ไต
ค่ะ
อ๋อ
เออเป็นเป็นเป็นไหลเพราะเขาเป็นเบาหวานมาด้วยไง
ค่ะ
แล้วเราพอมาดื่มได้สามวันกินข้าวได้ลุกขึ้นได้
เออ ใช่เออ
ค่ะ
แล้วแล้วอะไรที่ที่ดีขึ้นอีกคะ
มาดีขึ้น ก็เขาก็ดีดีดีขึ้นมาตลอดเนี่ยเวลานี้ก็เออมีแรงขึ้น
ค่ะ
อ่าแล้วก็แลดีขึ้นมาตลอดนะเรื่อยๆแล้วไม่ต้องให้เลือดอีกเลยนะที่
ค่ะ อ๋อไม่ต้องให้เลือดด้วยจากเมื่อก่อนต้องไปสามวันครั้ง
เออไม่ต้องเลย ใช่สามสี่วันครั้งให้ให้มาให้ตลอดเลยต้องเริ่มป่วย
ให้ให้ตลอดไหมคะ
ค่ะ
จะให้มาบ่อยหลายครั้งนะแล้วมาเนี่ยไม่รู้ว่ามากินยาตัวนี้แล้วก็เนี่ยก็ดีขึ้นเลือดก็ไม่ต้องไปให้แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเลย
ค่ะ
ค่ะ
เออแล้วก็กินข้าวได้
กินข้าวได้
ดูคุณป้าดีใจ
แล้วคุณลุงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
ก็มีเรี่ยวมีแรงขึ้นกว่าเดิม
ค่ะ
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 เมื่อก่อนนอนแล้วลุกขึ้นเองไม่ได้ต้องให้เขาฉุดลุกขึ้นอ่ะ
ช่วย
อ๋อ
ฉุดมือลุกขึ้น
ต้องฉุดมือลุกขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้ลุกขึ้นเองได้สบายเลย
เออ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าไม่ต้องให้เขาฉุดลุกขึ้นแล้ว
ค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ไปหาหมออยู่บ้างไหม
ก็พอ
ก็ไป
ก่อนนี้
นานๆครั้ง
ก็เรารู้สึกว่าดีขึ้นอ่ะ
อ๋อที่
สดชื่นไหมคะ
คือไม่ปวดไม่เมื่อย
คุณป้าบอกสามวันไง สามวันลุกขึ้นได้
อ๋อ
ไม่ปวดไม่
กินข้าวได้
เหรอ
สามวันกินข้าวได้
มหัศจรรย์มากเลยนะ
อ่าก็
ใครสนใจที่เจ็บป่วยอยู่ก็เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคไต
เออ ความดันโรคไตมะเร็งนะก็ช่วยได้
อ่า
ค่ะ
อ่า
อืม
ขอให้ให้แนะนำดีจริงๆ
โรคไร้เชื้อเรื้อรัง เป็นโรคที่ทำลายสุขภาพชีวิตในความเป็นอยู่เช่นเบาหวานความดัน จะมาเป็นชุดยังผู้ป่วยให้เครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh ตำรับ Extra ดูแลท่านโรคร้ายเหล่านี้ลาก่อนครับ
น้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh Extra ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีเยี่ยม โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สอง เจ็ด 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์
การดูแลความสวยผู้หญิงเราให้หยุดอยู่กับที่ไม่เหี่ยวไม่ย่นกระชับในวัย สามสิบ กว่าอย่างแพร ยิ่งต้องดูแลปกติแพรดื่มน้ำสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh เป็นประจำอยู่แล้ว สุขภาพแข็งแรงสดชื่น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องผู้หญิงอย่างเรา มันต้องตรงจุดยิ่งกว่า สิ่งที่คุณผู้หญิงปรารถนา มีผิวผุดผ่อง กระจ่างใส สัดส่วนดี ฟิตกระชับ คงความสาวตลอดกาล วันนี้แพรมีผลิตภัณฑ์เลนโบนี่พีเพิลเฟรชเพียงแค่ดื่มเช้าเย็น ช่วยทำให้ผิวพรรณขาวกระจ่างใส ผิวพรรณดี สดชื่น หุ่นฟิตกระชับ ช่วยลดภาวะกระดูกพรุน ช่วยในเรื่องความจำ เลนโบนี่พีเพิลเฟรชความสวยของผู้หญิงเราหยุดไม่ได้ เรื่องผู้หญิงต้องดูแลให้ตรงจุด
ความสวยอยู่ไม่ไกล เพียงคุณเริ่มหันมาดูแลสุขภาพด้วย เรนโบนี่ พีเพิลเฟรช โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด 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 หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง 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 แปด ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์
การสามัคคีประชาชนกับนายพลคนกล้าท่านพลเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของพี่น้องประชาชนที่จะแสดงความคิดเห็นนะครับกับประเด็นที่มีการพูดคุยเวลานี้คือท่าทีกองทัพ กับทางออกของประเทศไทยตอนนี้มีสายเข้ามาสองสายแล้วนะครับจากคุณสุวรรณจากจังหวัดตากแล้วก็จะต่อด้วยคุณสิริรัตน์จากเพชรบูรณ์ สายแรกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านได้เลิกและท่านนายพลครับ
สวัสดีครับ
ครับเชิญครับ
เออแถวบ้านผมก็มีวันนี้ก็พี่ให้นะครับท่านครับเจ้าผู้ว่าจังหวัดจันทบุรีครับ
ครับ อ๋อครับ
เดี๋ยวมีวันนี้ก็พี่ให้เขาขายที่แถวเขาสมิงบ้านผมเนี่ยไปแล้วเอาเอาเครื่องบินไปหาพี่ให้ที่ฮ่องกง
ครับ
แล้วกลับมาที่มากักเนี่ยดูเวลาจะเข้าไปชุมนุมกันที่ที่กรุงเทพแหละครับ
อ๋อครับ
มาสั่งให้ตำรวจกักหน้าดูเลยอ่ะ
ครับโอ้โห
โอ้
ตอนตอนหลังนี้คนที่พาไปต้องให้ขึ้นรถที่หนองค้าให้เลยจันไปครับ
<laughs> ครับ
อ๋อครับ
อืม
แล้วผมก็ไปชุมนุมก็ได้ข่าวไปเจอกันคนที่อำเภอเมืองเขาบอกว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นขนเขมรไปช่วยที่สนามมังคลาด้วยครับที่ที่สนามกีฬานะครับเสื้อแดงอ่ะ
อ๋อครับครับ
อืม
ขนเขมรแถวบ้านผมไปทั้งสองสามคนแล้วครับ
โอ้โห
ถึงขนาดเอาต่างชาติเข้ามาใช่ไหมครับ
นัก บอกได้คำเดียวว่านักการเมืองท้องถิ่นครับที่ขนเข้าไปครับ
นักการเมืองท้องถิ่นครับ
อ๋อครับ
บอกบอกมากกว่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนลูกปืนครับท่าน
อ่
<laughs> ขอบคุณแค่นี้
ครับ
า
ก็ชัดเจนแล้วล่ะครับ
เออนั่นแหละครับ พอแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ตระกูลนี้ก็อย่างว่าแหละครับท่านครับเพราะตระกูลเขาน่ะคงจะผสมพันธุ์กับสัตว์มาทุกทุกคนนะถึงได้เป็นอย่างนี้นะครับท่านขอบคุณครับท่านสวัสดีครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
แหม นี่พูดจากใจนะครับด้วยอารมณ์รุนแรงอ้าว
จากใจ แต่การเอามวลชนถึงขนาดเอาคนต่างชาติมาแสดงว่าก๊อกสุดท้ายจริงๆสายต่อไปครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะท่านบรรณวิทย์อาจารย์ได้เลิกหนูศิรัตน์จากเพชรบูรณ์นะคะ
ครับเชิญครับ สิริรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคิดถึงท่านนะคะคิดถึงอาจารย์ได้
ขอบคุณครับ
ครับ
เลิกด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะที่ยิ่งลักษณ์พูดว่าจะไม่ให้ชินวัตรมีที่ยืนเลยหรือ
ครับ
ในฐานะที่เป็นคนไทยที่รักชาติศาสตร์กษัตริย์ก็ขอตอบว่าพวกชินวัตรดามาพงษ์และ